นี่ ญาติโยม ตอนนี้เริ่มเริ่ม ตั้งแถวแล้วเดี๋ยวหลวงตาฉันข้าวเสร็จแล้วก็ทำวัดเช้า เสร็จแล้วก็เดี๋ยวออกธุดงค์ต่อ ประมาณเจ็ดโมงกว่าๆนี่แหละวันนี้สายนิดหนึ่งเพราะว่า หลวงตา โอ้โหญาติโยมเยอะที่มาถวาย อ่า ภัตตาหารนะแก่หลวงตาตั้งแต่เช้าโอ้โหประมาณตีห้าครึ่งออกมารับบิณฑบาต ก็ตรงนี้แหละครับแต่ว่า กว่าจะเสร็จนะนะหกโมงกว่าแล้ว นี่ตอนนี้เจ็ดโมงแล้วครับให้ดูบรรยากาศก่อนที่หลวงตาจะออก อ่าออกเดินธุดงค์แสงพระอาทิตย์มาฝั่งนั้นนะขึ้นตอนเช้า นี่บรรยากาศยามเช้า ให้ดูนะฮะนี่ต่อแถวไปนู่นเลย วันนี้เดี๋ยวเดิน เดินไปบ้านหมี่เนาะ ถ้าผิดพลาดประการอะไรขอโทษด้วยแต่รู้ว่าไปเดินบ้านบ้านหมี่แล้วก็ไปสำโรง โอเคครับเอาคลิปสั้นๆนะฮะ แค่แค่นี้พอ นะครับ อย่าลืมช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ อืมเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศอีกนิดนึง เดินออกไปนอกวัดนะน้องนู่นไปแถวนู่นแล้วไปถึงถนนใหญ่แล้วเกือบถึงแล้ว ภาพสั่นนิดนึงขอโทษนะครับเพราะใช้มือถือนี่แหละ นะต้นทุนยังไม่มีฮะไม่มีต้นทุน ใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวถ่าย นี่บรรยากาศนะครับ เจ็ดโมงเช้าพอดี เดี๋ยวประมาณเจ็ดกว่าเดี๋ยวหลวงตาก็ออกเดินธุดงค์เดี๋ยวให้ดูคลิปสั้นๆแล้วกันแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวติดต่อติดตามคลิปต่อไปเลยตอนต่อไปเลยครับช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ